วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย AIS 3G 2100 เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพ
นี่ ซื้อ iPhone 5s กับ AIS วันนี้ รับส่วนลดทันที 7,000 บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา AIS ดี ได้ฟรี Nokia Asha 503
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่าย ยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่ายเปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังไงก็คุ้มที่ AIS Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการจาก AIS 3G 2100
เหตุเกิดที่มหาดไทยเมื่อคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์ มีการทวงคืนกระทรวงมหาดไทยจากการยึดครองของกลุ่มต่อต้านรัฐบาล และมีตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงผู้นำท้องที่ หลายสิบหลายร้อยคนที่มาสามารถจะทวงคืนโดยที่แรกๆก็หวาดเสียวกันครับว่าจะมีการเผชิญหน้าจะมีการปะทะกันระหว่างกลุ่มสรสที่ไปยึดมหาดไทยเอาไว้กับกลุ่มของตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มาทวงคืนเราเห็นภาพวันนั้นคุณแมนครับเบื้องหลังของเหตุที่เกิดมหาดไทยเนี่ยมีมากกว่าที่เราได้รับทราบ
ครับ
ที่มานี่มีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านแต่ผมเข้าใจว่านอกจากนั้นก็ยังมีหัวหน้าของปกครองท้องที่มาด้วยซึ่งเป็นคนละกลุ่มกันแต่ดูเหมือนว่าจะบังเอิญหรือว่านัดหมายกันยังไงไม่ทราบ
เข้าใจว่ามีการนัดหมายครับมี2กลุ่มใหญ่นะครับที่เดินทางมาที่กระทรวงมหาดไทยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็น2กลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ครับ
อันนี้คือ5แท่งที่ดูแลในเขตพื้นที่ตำบล นั้นๆอยู่เนี่ยนะครับอันนั้นคือส่วนหนึ่งส่วนที่2เนี่ยก็คือข้าราชการส่วนท้องถิ่น
ครับ
อันนี้ก็มีทั้งข้าราชการที่สังกัดอบต.สังกัดเทศบาลสังกัดอบจ.กลุ่ม2กลุ่มนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามีการ จัดตั้งมาเพื่อที่จะให้เดินทางมาทวงคืนมหาดไทยนะครับ
เป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นการกดดัน
ครับ
ให้กลุ่มกปปสหรือสรส ที่ยึดมหาดไทยมาตั้งกี่เดือนแล้วนะเนี่ย
ผมเข้าใจว่า4 เดือน
ครับ
4 เดือนนะครับที่รัฐวิสาหกิจทั้งหลายเนี่ยไปยึดกระทรวงมหาดไทยเอาไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดความยุ่งยากในการบริหารงานของรัฐบาลอยู่ไม่น้อยนะครับ
รัฐมนตรีมหาดไทยไปทำงานที่ไหนตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
นะ ก็แล้วแต่สะดวกบางทีก็ไปที่โน่นที่นี่นะครับจะเซ็นหนังสือเนี่ยก็คือก็ยากลำบากนะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นกระทรวงที่ดูแลเรื่องความมั่นคงเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็เลยเรื่องยาก ก็เลยเกิดกระแสปั่นเพื่อที่จะให้คนเนี่ย
ครับ
คนกลุ่มนี้สองกลุ่มนี้มาช่วยกันทวงคืนมหาดไทย การปั่นกระแสในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็หนึ่งก็คือว่าไปปล่อยข่าวในต่างจังหวัดว่าการที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณบอกว่าจะ ปฏิรูปเรื่องของการกระจายอำนาจ
ครับ
จะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในอนาคต แล้วก็บอกปล่อยข่าวต่อไปบอกว่าถ้ามีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อไหร่เนี่ยจะยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกลุ่มนี้
จุดนี้จะกระทบคนเยอะเลยครับ
ยก มหาศาลเลยครับจำนวนคนเนี่ยอย่างน้อยในกลุ่มนี้เนี่ย300,000 คน
ครับ
ก็ไปปล่อยกระแสข่าวจริง
ซึ่งมากกว่าตำรวจทั้งประเทศด้วยนะ
ๆมากกว่าตำรวจซึ่งจริงๆเนี่ยคุณสุเทพก็พยายามที่จะพูดประเด็นนี้ว่าเราให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านยังอยู่ แต่ว่าในต่างจังหวัดไปปล่อยกระแสข่าวตลอดเวลาว่าเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงเมื่อไหร่เนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มนี้จะถูกยกเลิกไป
พอปล่อยข่าวเงี้ยได้ผลเพราะกระทบคนจำนวนมาก
เทียบ ใช่คือไปเทียบเคียงกับกฎหมายอีกฉบับหนึ่งก็คือกฎหมายเทศบาล
ครับ
กฎหมายเทศบาลนี่เขียนไว้อย่างนี้ครับว่าถ้าเทศบาลใดได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลเมืองหรือเทศบาลนครเนี่ยให้ยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านทันที เห็นชัดนะครับว่าที่เกาะสมุยเนี่ยยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านไปแล้ว
ครับ
ที่ภูเก็ตในบางพื้นที่ที่ยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านไปกรุงเทพมหานครเป็นเมืองใหญ่เนี่ยก็ยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านไปนานพอสมควรแล้ว
ซึ่งก่อนที่กปปส.จะเสนอ
ก่อนอีก
ปฏิรูป
ใช่ฮะ
ระบบการปกครองท้องที่ท้องถิ่น
ครับใช่ฮะแต่ว่าถ้า กระแสนี้ถูกปั่นไปอย่างนี้เนี่ยก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้ที่มาชุมนุมกัน
ครับ
วันก่อนนี่นะครับก็ตื่นตระหนกตกใจพอสมควรว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นจริงแล้วพวกเราจะอยู่กันยังไงมันก็อยู่กันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยมีการปั่นกระแสและก็บอกว่าเนี่ยพวกคุณต้องมาช่วยกันยึดคืนกระทรวงมหาดไทยนะครับนี่เราจะเห็นภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
และเป็นความบังเอิญไหมที่รัฐมนตรีมหาดไทยคุณ
จริง ครับ
จารุพงษ์เนี่ยมาปรากฏตัวด้วยรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็มาด้วย
คือจริงๆมีอยู่สองประเด็นอย่างที่ผมบอกอีกกลุ่มหนึ่งที่มาด้วยก็คือกลุ่มของข้าราชการที่สังกัดอบต.อบจ.และก็เทศบาล
ครับ
กลุ่มนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามีคนไป บอกกล่าวว่าขอให้คุณมาที่กระทรวงมหาดไทย มาช่วยทวงคืนมหาดไทยนะครับ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการอยู่
คือเรียกร้องมาหลายปีเรื่องโบนัส
เรียกร้อง มาหลายปีแล้วก็เงินโบนัสของข้าราชการส่วนท้องถิ่น ซึ่งเงินโบนัสเนี่ยข้าราชการพลเรือนเนี่ยได้มาตั้งแต่ยุคแรกๆที่คุณทักษิณมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ข้าราชการพลเรือนเนี่ยได้ไปแล้วแต่ว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นกลุ่มนี้เนี่ยยังไม่ได้ ระเบียบของกพ.ที่ออกมาเนี่ยไม่ครอบคลุมข้าราชการที่สังกัดท้องถิ่น ก็เลยตอน
เข้าใจว่าสตง.บอกว่ารอไปก่อนยังตีความอยู่
คือตอนหลังเนี่ยมีการเบิกจ่ายกันไปก็ไปอ้างแล้วก็เทียบเคียงกับ ข้าราชการพลเรือน
ครับ
ปี 49 เนี่ยรัฐบาลสมัยนั้นเนี่ยก็จ่ายเงินโบนัสให้กับข้าราชการส่วนท้องถิ่นไปแล้ว
ครับ
ก็เลยโดนสตง.ท้วงติงว่าคุณจ่ายไม่ได้นะ คุณจ่ายโดยไม่มีระเบียบรองรับเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นที่จ่ายไปแล้วปี 49 50 ให้เรียกคืน
อ๋อก็เลยเดือดร้อนสิ
ให้เรียกคืนข้าราชการกลุ่มนี้นะครับที่มากันเนี่ยที่ปรบมือดีใจอยู่เนี่ยนะครับคุณเชื้อฮั่นจินดา
คนกลุ่มนี้ก็เดือดร้อนสิ ครับ
เป็นประธานสมาพันธ์ปลัดอบตแห่งประเทศไทย
นี่ดูไหมว่ารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยไม่ใช่เหรอ
คุณประชาประสบดีซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็เป็นคนกำกับดูแลท้องถิ่น
อ๋อ
คุณประชาเนี่ยถูกกดดันมา2 ปีนะครับ
ครับ
ที่มานั่งอยู่ในตำแหน่งช่วยเนี่ยเพราะว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นกลุ่มนี้ก็กดดันว่า
ให้มาเบิกโบนัสให้ซะย้อนหลังด้วย
ก็คือแก้ระเบียบไปหรือว่ายกร่างระเบียบใหม่แก้ระเบียบเก่าหรือไม่ก็ยกร่างระเบียบใหม่ขึ้นมาก็ได้เพื่อที่จะให้ข้าราชการส่วนนี้ได้โบนัสเหมือนกับข้าราชการพลเรือน
ก็บังเอิญจังหวะเมื่อคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยที่มาทวงคืนมหาดไทยก็เลยเซ็นให้เลยใช่ไหม
ครับ เซ็นเลยครับ เซ็นเลยครับ
คุณประชานั่งเซ็นต่อหน้าเลยนะ
ก็เป็นที่
และโดยที่ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยคุณจารุพงศ์ก็ยืนอยู่ข้างๆด้วย
มีคุณจารุพงษ์ยืนมาเป็นสักขีพยานด้วยนะครับว่านี่ฮะ
ครับ
คุณจารุพงษ์ยืนอยู่นะครับแล้วก็คุณประชาประสบดีเป็นคนเซ็น
แล้วที่
แล้วก็คุณเชื้อฮั่นจินดาปรบมือดีใจ ส่งสัญญาณบอกว่าที่เราต่อสู้กันมาหลายปีวันนี้เราได้แล้วครับ
ภาพนี้ไม่ได้ปรากฏในสื่อเท่าไหร่แต่ว่าเป็นเบื้องหลังที่น่าสนใจอย่างยิ่งว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ในระหว่างนั้นไม่ใช่เพียงแต่ว่ามีกำนันผู้ใหญ่บ้านมาทวงคืนมหาดไทยเท่านั้น
ครับ ข้าราชการกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่าถูกมองว่าเป็นข้าราชการชั้นสอง ไม่เหมือนกับข้าราชการพลเรือนที่ได้โบนัสไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
ไม่เหมือนกับพนักงานอัยการที่มีเงินเดือนที่สูงกว่าตุลาการมีเงินเดือนที่สูงกว่าทหารตำรวจมีสวัสดิการเยอะแยะเลยแต่ว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาถูกมองเหมือนถูกมองว่าเป็นข้าราชการชั้นที่สอง
แต่ว่าจังหวะนี่รอมานานเพียงแต่ช่วงเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละ
เรื่องโน้นเรื่องนี้ ครับ ฮะ ครับ
ที่เป็นจังหวะที่เหมาะเจาะเลยว่ารัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีเจ้ามหาดไทยบอกมาเลยเราจะเคลียร์ปัญหาเก่าให้
ฮะ ฮะ ครับ
แต่มาช่วยกันทวงคืนกระทรวงมหาดไทยจากกลุ่มกปปส
ครับ
กลุ่มสรสที่มายึดครองเถอะ
อืม
เกือบจะมีเรื่องกันใช่ไหมเพราะว่าคุณสมศักดิ์โกศยสุขซึ่งเป็นหัวหน้าของสรสที่
ครับ อืม
อยู่ที่มหาดไทยมานานเนี่ยไม่ยอมตอนแรกๆเห็นว่าอย่างนั้นร้อนถึงคุณสุเทพเทือกสุบรรณต้องมาไกล่เกลี่ย
คือตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ยพอมีข่าวว่าข้าราชการกลุ่มนี้ข้าราชการส่วนท้องถิ่นจะมากำนันผู้ใหญ่บ้านจะมาเพื่อที่จะ ทวงคืนมหาดไทยเนี่ยนะครับตอนแรกคุณสมศักดิ์ก็อาจจะให้สัมภาษณ์โดยความรู้สึกของตัวเองคนเดียว
ครับ
ในฐานะที่เป็นคนที่เอากำลังไป ยึดกระทรวงมหาดไทยไว้อยู่เนี่ยบอกว่าเราไม่ยอมเราจะไม่ถอยออกไปนะครับเราจะ ปักหลักอยู่ที่นี่ต่อไป
แต่ภาพที่ผมเห็นคือกำนันผู้ใหญ่บ้านมาแล้วไง
ครับ
แล้วกลุ่มของคุณสมศักดิ์ยังไม่ยอมเนี่ยก็มีความหวั่นเกรงว่าจะเกิดการเผชิญหน้าปะทะกันหรือเปล่า
ครับ คือ เรื่องนี้เนี่ยก็ทราบถึงคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะฮะคุณสุเทพวันนั้นเนี่ยเดินไปที่บางกะปิเดินไปที่บางกะปิผ่านไปที่เดอะมอลล์บางกะปิเสร็จแล้วเนี่ยก็คุณสุเทพก็ทราบว่าเอ๊ะม็อบกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการส่วนท้องถิ่นกลุ่มนี้เนี่ยจะมา แล้วก็คุณสมศักดิ์เนี่ยก็ยังไม่ยอมที่จะปล่อยคืนพื้นที่ให้เข้าไป
ใช่
คุณสุเทพก็กลัวว่าจะเกิดการปะทะกันขึ้นระหว่าง สหภาพรัฐวิสาหกิจทั้งหลายที่อยู่ที่มหาดไทยกับข้าราชการกลุ่มนี้ที่มาเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณสุเทพถึงกับต้องไปเคลียร์ด้วยตัวเองคุณสุเทพมาจากบางกะปินะครับ
ครับ
ก็มุ่งตรงไปที่มหาดไทยไป
นี่เห็นภาพที่ไม่น้อยเลยนะครับจำนวนผู้ที่มาร่วมกัน
ครับนี่ฮะ ครับ
ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งตัวแทนจากผู้นำท้องถิ่นทั่วประเทศทีเดียวครับดังนั้นคุณสุเทพคงเห็นภาพนี้แล้วก็
ครับ ฮะ
ถ้าหากมีเรื่องเผชิญหน้าไม่สวยแน่นอน
ก็สุดท้ายก็คุณสุเทพก็ไปคุยกับคุณสมศักดิ์โดยตรงนะครับ
ครับ
คุณสมศักดิ์ก็ยอมตามที่คุณสุเทพได้บอกกล่าวว่ามันจะเกิดเหตุไม่ดีขึ้น
แล้วคุณสุเทพบอกว่าวันสำคัญคือวันฉัตรมงคลกำลังจะมาไม่อยากจะให้มีเรื่องมีราวฉะนั้นก็เลยรับคนของสรสของคุณสมศักดิ์เนี่ยกลับไปที่สวนลุมพินีแหละ
ใช่ กลับมาที่ศูนย์ลุมผมเข้าใจว่าในเชิงการเมืองอาจจะมีการวิเคราะห์กันว่า ทางกปปส.กำลังจะมีงานใหญ่กำลังจะมีงานใหญ่ก็คือต้องการมวลชนที่มารวมกันที่เดียวไม่ใช่ว่ากระจัดกระจายกันอยู่ที่โน่นที่นี่หลายๆกลุ่มแล้วก็มันไม่มหาศาลพอ คุณสุเทพต้องการที่จะนำมวลชนเนี่ยกลับไปที่ราชดำเนิน
ครับ
ไม่วันใดก็วันหนึ่งก่อนวันที่ 13 14 เนี่ย จะต้องกลับไปที่ราชดำเนินเพราะฉะนั้นราชดำเนินต้องมีภาพที่อลังการมีมวลชนมาร่วมมากพอสมควร
จริงๆแล้วที่มหาดไทยเนี่ยคนของกลุ่มคุณสมศักดิ์มีสักเท่าไหร่
จริงๆทุกวันนี้ก็ถ้าบอกกันตรงๆก็คือไม่ได้เยอะ
ใช่
ไม่ได้เยอะในแต่ละวันยิ่งพอ
แต่ได้ยึดไว้จนกระทั่งว่า รัฐมนตรีมหาดไทยรัฐบาลก็ไม่อยากที่จะไปใช้
ครับ
วิธีการรุกเข้าไปขับไล่ออกมาเพื่อจะได้กลับไปทำงานที่นั่นได้
ก็คือไม่อยากจะให้มีภาพว่ารัฐบาลเข้าไปใช้กำลังทหารหรือตำรวจแล้วก็ไปยึดกระทรวงมหาดไทยคืนมาอันนั้นภาพจะออกมาแล้วก็ไม่สวยแต่ว่าเอากลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือข้าราชการส่วนท้องถิ่นกลุ่มนี้ไปเป็นมวลชนเอาคืนมาดีกว่ามันภาพมันจะดูสวยกว่า
ครับ ครับ ครับฉะนั้นวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่มหาดไทยนั้น
ครับ ครับ
เป็นการตอกย้ำว่าฐานเสียงหรือฐานกำลังของฝ่ายรัฐบาลทั่วประเทศเนี่ยยังแข็งแกร่งพอสมควรเพราะว่า รัฐมนตรีมหาดไทยก็ดีรัฐบาลก็ดีได้เอาใจ
ครับ
และสามารถหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็ได้โบนัสอีกฝ่ายหนึ่งก็เชื่อว่ายังไงยังไงเนี่ยจะไม่มีการปฏิรูป วิธีการปกครองส่วนท้องถิ่นจนถึงขั้นที่จะยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างที่เขากลัวกันว่าถ้าคุณสุเทพมาคุณสุเทพจะทำเช่นนั้น
ครับซึ่งจริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยเองก็เกรงขามอยู่เหมือนกันเกรงขามข้าราชการส่วนนี้นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มนี้เพราะว่าเป็นกลุ่มที่
ครับ
กลุ่มฐานเสียงหลักอยู่ในเขตพื้นที่อย่าลืมก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
ทางพรรคเพื่อไทยก็เสียศูนย์มาเรื่องนึงนะครับเรื่องของ งบประมาณที่จะจัดสรรให้กับ การกระจายอำนาจ
ใช่
ก็คือไปอบต.อบจ.เทศบาลที่จริงๆเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นทุกปีจนกระทั่งไปเพดานไปอยู่ที่
ครับ
35% แต่ว่าปีนี้เนี่ยอยู่ที่ 27% กว่า แล้วคุณจารุพงศ์เป็นคนเคยไปรับปากกับทางองค์กรท้องถิ่นเหล่านี้ว่าเราจะให้คุณปีนี้ 27% แต่ว่าสุดท้ายไม่ได้
ครับ
27% 28% ได้ 27% กว่า
ครับ
ทางกลุ่มท้องถิ่นทั้งหลายก็มองอยู่เหมือนกันว่ารัฐบาลนี้ไม่จริงใจกับท้องถิ่นไม่จริงใจกับการกระจายอำนาจ แล้วถ้ามาเจอกับข้าราชการส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติตามกลไกของท้องถิ่นอยู่เนี่ยอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็จะเจอปัญหาเพราะฉะนั้นให้ไปก่อนดีกว่าเรื่องโบนัสจริงๆก็ยื้อมาพอสมควรนะครับคุณประชาประสบดีเนี่ยก็กลัวๆอยู่ว่าถ้าเซ็นไปเนี่ยวันหนึ่งเรื่องจะย้อนกลับมาที่ตัวเองแล้วก็จะมีปัญหาหาเรื่องใส่ตัวหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าเซ็นมาตั้งเกือบ2
ครับ
ปี
และนี่แหละครับคือเหตุการณ์ที่กระทรวงมหาดไทย เมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์ซึ่งเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ หมายถึงฐานเสียงที่ทั้งฝ่ายรัฐบาลต้องการรักษาเอาไว้ขณะเดียวกันฝ่ายต่อต้านรัฐบาลอย่างกปปส.ก็จะต้องเข้าใจถึงวิธีคิดถึงจิตวิทยาของผู้นำชุมชนทั่วประเทศเหล่านี้ที่ต้องการให้เห็นว่า 1. จะยังไม่ยกเลิกระบบเก่า 2. จะต้องดูแลผลประโยชน์และผลตอบแทนที่รับปากเอาไว้มาหลายปีและบัดนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่ายิ่งใกล้จุดแตกหักระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายต่อต้านก็ยิ่งจะเห็นภาพว่าพลังประชาชนในกลุ่มต่างๆต่างฝ่ายต่างมีขุมกำลังประชาชนมวลชนในรูปแบบต่างๆกันนั้น จะต้องมีการประเมินกันทุกจุดทีเดียวครับและนี่คือ การมองการเมืองที่ไม่สามารถจะข้ามจุดใดจุดหนึ่งได้กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นที่เราเห็นนั้นก็เป็นกำลังสำคัญอีกด้านหนึ่งนักวิเคราะห์การเมืองจะต้องรวมเอาประเด็นนี้เข้าในการประเมินครับว่าก้าวต่อไป อำนาจต่อรองระหว่างรัฐบาลกับกปปส.นั้นอยู่ที่ไหนกันแน่
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย